ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเซตไมค์ให้ไม่ช็อตนะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงเขียนว่า Speaker Recording นะครับผมก็จะมีคำว่าไมโครโฟน ผมเป็น พี ซี นะครับ มันก็เลยไม่มีเหมือนโน้ตบุ๊ก เลเวลนะฮะ แล้วนี่ก็ปรับตามใจเลย ผมจะเอาสักยี่สิบครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ กดโอเคครับ ตรงนี้ก็กดโอเคนะครับ ก็สำหรับ เอ่อ การที่จะเซตเสียง แล้วมีคนปัญหาฟังช็อตนะครับ ก็มาตรงนี้ มาที่เลเวล แล้วก็ real pitch เนี่ย ให้ลดเหลือประมาณเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมเอาสิบนะครับ real gain in ก็เป็นห้าสิบนะครับผม ก็โอเค โอเคไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจากลาคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ